เป็นเส้นทางท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ และภูเขาสวย เป็นเส้นทางท่องเที่ยว ที่มีเมืองเหมือนหลุดเข้าไปในหนังจีนกำลังภายในอย่างไงอย่างนั้น และยังมีหมู่บ้านหนึ่ง ที่สวยงามดั่งภาพวาด เป็นเส้นทางท่องเที่ยว ที่เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติแห่งแรกในจีน และยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่ถูกจัดอยู่ในระดับ 5A ที่สำคัญ อุทยานแห่งนี้ได้รับการจัดเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกอีกด้วย แถมยังเป็นสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจ หนึ่งในฉากในภาพยนตร์ที่โด่งดังอีกด้วย เป็นเส้นทางท่องเที่ยว ที่เต็มไปด้วยที่เที่ยวน่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นที่สุดของโลกมากมาย ครับ เส้นทางท่องเที่ยวที่ว่านั้นคือ เส้นทางท่องเที่ยวจางเจียเจี้ย สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้อยู่กับเที่ยวไม่ยากกันหนองสายสองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวเส้นทางจางเจียเจี้ยกันนะครับ เราจะไปกันแบบเที่ยวกันเองนะครับ 6 วัน 6 คืนนะครับ เราจะไปเที่ยว 5 แลนด์มาร์คสำคัญนะครับ ผมที่เส้นทางจางเจียเจี้ยที่ว่านี้นะครับ ที่แรกที่เราจะไปนะครับก็คือ เมืองโบราณเฟิ่งหวงนะครับ แล้วก็ที่แห่งที่ 2 ที่เราจะไปนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านโบราณฟูหลงนะครับ ที่ที่3นะครับเราจะไปชมประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน แล้วก็ที่ที่ 4 ที่เราจะไปนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยผมก็บอกว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ใครที่มาจางเจียเจี้ยต้องมาที่นี่ด้วยนะครับ ก็คือภูเขาอวตารฮาเลลูย่านะครับ และที่สุดท้ายนะครับ เราจะไปเดินบนสะพานกระจก ที่แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย นะครับสำหรับทริปนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับทริปนี้เราเดินทางกันในช่วงเดือนปลายเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 นะครับ จะเป็นยังไงนะครับแต่ละที่เนี่ยจะ อลังการนะครับและสวยงามแค่ไหนนะครับตามไปชมกันเลยนะครับเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ตอนด้วยกันนะครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กด Follow ให้กับช่องของผมด้วยนะครับเที่ยวไม่ยากกับหนองไซ2ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงสำหรับทริปนี้ตามไปดูเลยครับไป
วันแรกเราเดินทางจากสนามบินดอนเมือง ถึงสนามบินฉางซาห่วงหัว พักที่เมืองฉางซา ก่อนเริ่มเที่ยวในวันถัดไปครับ เพราะมาถึงที่นี่ก็ดึกแล้วครับ โดยการเที่ยวในทริปนี้ของพวกเราจะเที่ยวแบบวงกลม เพื่อจะไปยัง 5 ที่เที่ยวไฮไลท์จางเจียเจี้ย โดยเริ่มจาก วันที่ 2 เราจะนั่งรถไฟความเร็วสูง ไปนอนค้างสัมผัสบรรยากาศสวยๆของเมืองโบราณเฟิ่งหวง วันที่ 3 เราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปยัง หมู่บ้านโบราณฟูหลง หรือฟูหลงเจิ้น เสร็จแล้วนั่งรถไฟความเร็วสูงไปค้างที่เมืองจางเจียเจี้ย ในวันที่ 4 เราจะไปนั่งกระเช้าขึ้นสู่เขาเทียนเหมิน เพื่อไปชมประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน หลังจากนั้นเราจะนั่งรถบัสท้องถิ่นไปค้างที่เมืองอู่หลิงหยวน ในวันที่ 5 เราจะไปสัมผัสความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติหนึ่งเดียวในโลกกันที่ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย เพื่อไปชมภูเขาอวตารฮาเลลูยา ภูเขาที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉากในภาพยนตร์อวตารนั่นเองครับ อยู่ต่อที่เมืองอู่หลิงหยวน เพื่อไปเที่ยวต่อในวันที่ 6 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายในทริปนี้ที่แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย ซึ่งเป็นที่ตั้งของสะพานแก้วจางเจียเจี้ย แต่พวกเราเปลี่ยนแผนกลับมาเดินเล่นที่เมืองฉางซาแทนดีกว่าครับ ที่ถนนคนเดินหวงซิงลู่ครับ รวมค่าใช้จ่ายตลอดทริป 6 วัน 6 คืน เมื่อรวมค่าเครื่องบินอยู่ที่คนละประมาณ 17,000 บาทครับ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 1 หยวนเท่ากับ5 บาท 10 สตางค์ครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่เกต2ของเรานะฮะที่จะขึ้นเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเครื่องเราจะออกกันเวลา6:20 6:20 นาทีดินะครับ6:20 นาทีจะไปถึงฉางซาประมาณ 4:20 นาทีเวลาท้องถิ่นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย วันแรกของเราเนี่ยจะไม่ได้มีการท่องเที่ยวอะไรนะครับจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปมากกว่านะครับซึ่งจุดหมายแรกที่เราจะไปก็คือเมืองฉางซานะครับจากสนามบินดอนเมืองนะครับไป สนามบินฉางซาห่วงหัว ฉางซาห่วงหัวนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมง20นาทีนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงที่เมืองฉางซา ตามไปชมกันเลยครับ
ทริปนี้เราบินตรงสู่เมืองฉางซาด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 540 เครื่องออกเวลา 6 โมงเย็นจากสนามบินดอนเมืองถึงสนามบินฉางซาห่วงหัวในเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีตามเวลาประเทศจีนซึ่งจะเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ 1 ชั่วโมงครับใช้เวลาบินประมาณ 3 ชั่วโมง 20 นาทีครับ บินไปถึงก็เช็คอินเข้าที่พักนอนหลับสบายๆสักตื่น วันรุ่งขึ้นค่อยออกเที่ยวไม่ต้องเพลียเพราะการเดินทางมากครับ แล้วเราก็มาถึงที่สนามบินฉางซาห่วงหัว ที่เทอร์มินอล 2 ครับ เมื่อออกจากตม.แล้ว เราก็จะอยู่ที่ประตู 7สำหรับการเดินทางจากสนามบินเข้าเมืองฉางซา มีอยู่ด้วยกัน 3 วิธีครับ วิธีแรกด้วยรถ Airport Bus แบบต่อเดียวไม่ต้องลากกระเป๋าให้เหนื่อย ซื้อตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว Airport Bus บริเวณชั้นล่างของประตู 1 ใช้เวลาเดินทางเข้าเมืองฉางซาประมาณ 50 นาที ค่าโดยสารคนละ 25 หยวนครับ วิธีที่ 2 ด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินครับ ซึ่งมีด้วยกัน 2 สาย โดยสายแรก สาย 6 สีน้ำเงิน เป็นรถไฟฟ้าสายธรรมดาที่ผ่านใจกลางเมือง โดยเริ่มต้นที่สถานีสนามบินห่วงหัว และสายที่ 2 คือ สาย S2 สีชมพู เป็นรถไฟฟ้าสายพิเศษ จากสนามบินห่วงหัวแม็กลีฟไปยังฉางซาหนานแม็กลีฟ Station หรือสถานีรถไฟฉางซาใต้นั่นเองครับ และวิธีที่ 3 ด้วยรถแท็กซี่ครับ เราเลือกวิธีนี้ เพราะแค่โดยสารประมาณ 109 หยวนต่อคัน เราไปกัน 4 คน เฉลี่ยคนละ 27 หยวนครับ ค่าใช้จ่ายต่อคนพอๆกับการเดินทางด้วยรถ Airport Bus ครับ โดยจุดหมายของเราอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟฉางซา ซึ่งคนละแห่งกับสถานีรถไฟฉางซาใต้นะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที จุดที่ขึ้นรถแท็กซี่ จะอยู่ที่ประตูหมายเลข 5 ครับ และนี่คือที่พักของเราในคืนแรกครับ โรงแรมไทรอัมโฮเทลฉางซาครับ อยู่แถวๆสถานีรถไฟฉางซา ราคาไม่แรงมาก 650 บาทต่อคืน ภายในห้องก็จะประมาณนี้ครับ เราจองผ่านทางแอปพลิเคชัน trip.com ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่โรงแรมนะครับที่เมืองฉางซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เราออกจากกรุงเทพมาประมาณ6โมงเย็นนะครับมาถึงที่นี่ประมาณ4ทุ่ม20นาทีใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมง20นาทีที่นี่จะบอกนิดนึงที่นี่จะเร็วกว่าเมืองไทย1ชั่วโมงนะครับใช้เวลาเดินเรามาถึงที่นี่ตอน4ทุ่ม20นาทีใช้เวลาอยู่ในตม.เนี่ยประมาณ40นาทีเท่านั้นเราก็ออกมาแล้วนะครับโอ้ถือว่าเร็วมากๆนะครับ40นาทีสำหรับตม.ที่เมืองจีนนี่ถือว่าทำงานได้รวดเร็วจริงๆนะครับเราออกมาจากตม.เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเราจะออกมาประตู7นะครับพอเราออกมาประตูเราออกมาปุ๊บเนี่ยให้เราเลี้ยวขวานะครับแล้ววิ่งเดินตรงอยู่ในอาคารจนสุดนะครับถ้าจะไม่ผิดจะเป็นประตู5นะครับให้เลี้ยวซ้ายออกมาตรงประตู5นะครับสังเกตป้ายแท็กซี่ให้ดีนะครับพอออกมาจากประตู5ปุ๊บเนี่ยเรามองไปทางขวามือเราจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจุดขึ้นรถแท็กซี่นะครับเราสามารถขึ้นรถแท็กซี่มาได้เลยนะครับค่ารถแท็กซี่เมื่อกี้เรามากัน4คนนะครับ109หยวนนะครับก็ขอค่าทางด่วน9หยวนนะครับแต่โดยปกติเห็นคนเขาบอกเขามากันเขาบอกว่าแค่100หยวนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเรามารถ Airport Bus นะครับตกคนละ25หยวนเข้าไปละเรามากัน4คนนะครับ25หยวน4คนก็100หยวนนะครับต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยคิดว่าประหยัดเวลาโดยการนั่งรถแท็กซี่มาดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้มาถึง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมาถึงที่นี่เรามาถึงที่นี่กันตอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเมื่อกี้ลงไปทานอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วตอนนี้ก็กลับขึ้นมานะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้กันพรุ่งนี้เราจะไปเมืองโบราณเฟิ่งหวงนะครับจะสวยงามอลังการ ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามไปชมกันครับสำหรับคืนนี้เราจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันในตอนนี้ เราจะขอแนะนำข้อสังเกตสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวประเทศจีนกันเองแบบพวกเราครับ อย่างแรก หลายคนอาจไม่รู้ว่าในตอนนี้ ประเทศจีนเขาไปไกลจนแทบจะเป็นสังคมไร้เงินสดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ระบบขนส่งสาธารณะ รถแท็กซี่ หรือแม้กระทั่งร้านขายของชำในประเทศจีน รองรับการจ่ายเงินผ่าน Alipay เกือบทั้งประเทศแล้วครับ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Alipay และทำการผูกกับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยก่อนเดินทางด้วยนะครับ อย่างที่ 2 ต้องจองที่พักและจองตั๋วรถไฟความเร็วสูง ให้เรียบร้อยก่อนเดินทางนะครับ เพราะสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางจางเจียเจี้ยนี้ จะได้รับความนิยมสูงมากในประเทศจีน โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูง ถ้าไม่จองไว้ก่อนล่วงหน้า ในเวลาที่เราอยากเดินทางจริง ที่นั่งอาจจะเต็มและต้องรอเที่ยวถัดไปแทนนะครับ ทำให้เสียเวลาในเวลาท่องเที่ยวครับ เราแนะนำแอปพลิเคชัน trip.com ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก และเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศจีนด้วยครับ อย่างที่ 3 Google Translate แอปพลิเคชันแปลภาษาจาก Google ที่เราใช้ประจำเวลาเดินทางไปต่างประเทศ รองรับการแปลทั้งแบบทีละคำ แปลเป็นประโยค ถอดความจากเสียงพูด แปลตัวหนังสือผ่านกล้องอีกด้วย เพียงเท่านี้ เราก็เดินทางท่องเที่ยวและเพลิดเพลินกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างมีความสุขละครับ เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป กับเที่ยวไม่ยากกับnongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ